าม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ไป เออ เอาละครับทุกคนวันนี้เรามากับ Roblox เราอยู่กันกับด่าน วิ่งหนีผี ไปที่ชอบที่ชอบเราก็ไปกันเถอะนะครับโอ้คนเยอะเหมือนกันนะมีหมอกด้วย หมอกจางๆและควัน เอาแล้ว เฮ้ย อ้าวเอ้ย ตกใจ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงดินึกว่ามันอยู่เฉยๆนะนึกว่าเราเข้าไปดูได้นะครับโอ้ยตกใจเลยเกือบตกเก้าอี้กันเลยทีเดียว <laughs> ไปลุยต่อนะครับนี่คือ อ๋อป้ายบอกท็อปนะครับไปโอเคนะครับเราก็ต้องข้ามสะพานไปนะฮะ
พวกเจ้าพร้อมหรือยัง
พร้อมกันมาต้องนานเลยโอ้โย ไปนะครับเอา อ๋ออันนี้เราน่าจะต้องข้ามเจ้าตัวสิ่งกีดขวางไป เรียบร้อยฮะ มันเป็นการทดลอง มันเป็นคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์ต้องแกล้งตายนะอืมจริงๆไม่ตายหรอกโทษธรรมดาธรรมดา มาผมว่าน่าจะขึ้นตรงนี้ว่ะเอ้ยจะ อย่าให้มีครั้งที่สามนะ <laughs> มันเป็นคอนเทนต์นะอย่าไปคิดมากครับผมอันดับแรกเราก็ต้องกระโดดนี้ก่อนฟึบ นี่เห็นไหมนี่เราน่าจะสบายลงฟึบ นี่เป็นไง เรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้โหด่านแรกก็ไม่ผ่านแล้วไป โยมา เอาแล้วนะเอาแล้วนะฟึบ ฟึบ ฟึบเรียบร้อยฮะไป เฮ้ย อ๋อ checkpoint แล้วนะครับอันนี้เราก็จะไปสู่ด่านต่อไปแล้วนะครับไป เมื่อกี้มันค้างว่ะ โอเค ฟึบ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อทะเลสาบนะทะเลสาบอะไรสีส้มวะนะ ไปทำไมนายไม่ไปเล่าไหนไปเราไปก่อนนะ เรียบร้อย ฟึบ ฟึบฟึบ ไต่ไปไต่ไปฟึบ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  ทำไมนายไม่ไปอ่ะนายทำอะไรอ่ะ นะนายไม่ไปเราไปก่อนเด้อนะ นี่เราต้องกระโดดไปหาเขาเหรอไม่ใช่จะใช่นะฟึบ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ฟึบ โอเคไปฟึบ เฮ้ย โอเคต่อลุย เราจะไม่ท้อ อึ แสดงว่าแสดงว่าเราอาจจะยังต้องเหยียบเส้นมากกว่านี้นี่อ่า ฟึบ ไปแล้วนะฮะ อะไรอ่ะทำไมตายอ่ะ เดี๋ยวก่อนต้องต้องเล่นไงวะ อ๋อให้หา เฮ้ยอ้า เดี๋ยวก่อนจะยังไงวะเนี่ยไอเดียไอเดีย อะไรอะ เออ เรียบร้อย <laughs> โอเคงั้นเราก็วิ่งตรงไปเลยไป ไป จะเปิดทันเหรอวะเนี่ย มันไม่ทันนะอ๋อต้องแอบอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะยายอย่าพึ่งอย่าพึ่งยายอย่าพึ่งยายเออโอเค แสดงว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้วนะ อ่า เปิดแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วยังไงต่อวะ ออกไป อ๋อโอเคไปแล้วฟึบฟึบโอ้โห เอาละฮะ อะไรวะน่ะไม่กล้าไปแตะแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวตกใจอีกนะครับเอ๊เขาให้ทำอะไรวะ อ๋อให้หาบันไดเหรออุ้ยบันไดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราดูนะนับนับก่อนนับก่อน ฟึบ สาม สองหนึ่ง สาม สองหนึ่งไป เออ นับอย่างดีเลยนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ไปไปอ้าวค้างด้วย ค้างด้วยเมื่อกี้ค้างด้วย มาไปฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ ค่อยๆไปทีละอันแล้วกันนะเพื่อความสบายใจนะ เราไม่รีบเราไม่รีบนี่ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเปิดปิดโอเค เราต้องยกไปเหรอเนี่ย โห โอ้โหแล้วเราถือแล้วโดดได้เหรอวะเนี่ย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไป เฮ้ย เอาดิ อันนี้โดดได้สองครั้งไปดึงเออเออไปได้แต่บันเอ้า อย่างนี้ยอมตายก็ได้นะ <laughs> โอเคตรงนี้นะครับเราน่าจะ เอาบันไดมาวางตรงนี้ ปึ๊บโอเค ปีนขึ้นไป มาแล้ว เฮ้ยเสียงน่ากลัว เฮ้ยอะไรวะน่ะ
พวกเจ้า ระวังตัวด้วย
เฮ้ยน่ากลัวเหลือเกินไปเถอะ ไปฟึบ ฟึบ ฟึบ เอาละครับตอนนี้เราน่าจะโอ้โห my god ต้องขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมน่าจะเอออะไรอะ <laughs> หัวติดหัวติดนะฮะ เออไปเออ ไป ไปไปแบบดิจิตอลแบบดิจิตอลแบบดิจิตอลนี่เฮ้ยเจอผีด้วย โอ้ ฮึบ <laughs> ตกใจเลยโอเคไป อย่าไปยอม อย่าไปยอมแพ้แม้จะร้องไห้นี่เป็นไงฮึบ ตกใจเลยนะ ประหลอดแตกเลยไหม <laughs> เอออ่าไม่เป็นไรนะครับ มันน่าจะไม่มีอะไรแสดงว่าเราจะต้องเดินชิดๆเหรอ ใช่ไหมเราต้องชิดๆด้านนี้เหรอ เอออ๋อต้องชิดมากๆเลยนะครับผมไป ไป นี่ไปเงี้ยเอ้ยตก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  โอเค ปึ๊บ โหมันไปยากเหมือนกันนะเนี่ย โหเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหมันน่ากลัวอยู่นะเนี่ย โอ้โหอ้ายังตกแต่ไม่สุดนะฮะปึ๊บ อ้าปึ๊บ เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอเคปะยัง ยังไหวอยู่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  อ่า เฮ้ยอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกฟึบ โอเค ฮึบ ไอ้ตรงนี้ลำบากนะฟึบนี่ โอเค ฮึบ ฮึบ อย่าตกนะตกนะ ฮึบ โอเคไปต่อแล้ว มันมันยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆฮึบ ฮึบ เฮ้ยอย่ากระโดดเบิ้ลสิ <laughs> ลงไปเริ่มใหม่เลยเนี่ย เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ่าฮึบ เรียบร้อยเอื้อ เออ เอาละครับตอนนี้เรามาถึงอะไรวะน่ะนี่เรากำลังลุยด่านอินเดียนาโจนเหรอครับเนี่ย แหมพูดแล้วก็แก่เลยนะหนังเก่าจัด โอเคไปวิ่ง วิ่ง ฮึบ อะโดนแล้ววะ <laughs> อ๋อจมูกแล่ม <laughs> นะเราจะล่องรอมันมาไปทันไหมเนี่ย ทันไหม โอเค อ่าอันนี้โอ้อันนี้มันค่อยๆยืดเหรอ เอ้ายังโดนมาอีกอะไรครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันเซิร์ฟเวอร์กระตุกเปล่าวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ไป ครับอ่า ฮึบ ไป โอเค เฮ้ยใครอะ
ก่อนเจ้าจะไป ให้เจ้าดื่มน้ำยาด้วย
คุณยายคือใครครับ
ข้าคือยายสปีด เจ้ากินมันซะ
ได้เลยคุณยายจัดไป นี่คือน้ำยา speed นะฮะอ่า อุ้ย speed จริงด้วย โอ้โหเอาเรื่องเลยฮะ นี่เป็นไง นี่สีม่วงน่าจะเป็นเรื่องราวปุ๊บนี่เป็นไงเจอ super speed ไป speed speed ไปเลย speed นี่ speed โอ้ยดีนะเหมือนกับเฮ้ยชั่วนี่เป็นไง คุณยาย speed เก่งมากเลยนะครับผม ต้องขอบคุณคุณยายด้วยนะฮะไป อย่าให้อย่าให้ช้าไป speed ไปเลยเดี๋ยวน้ำยาหมดเดี๋ยวน้ำยาหมดน้ำยาหมดไปไปเลยฟึบนี่เป็นไงเออน้ำยาคุณยาย speed นี่ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับไป ฟุย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบตกเกือบตก อ้าวเย้ วู้ จุกรูเฮ้ยเสียงใครวะใครเลยวะเรือทักรักเธอ <laughs> เอาละฮะตอนนี้เรามาสู่จุดห้องใหม่แล้วนะครับเอาโห เดี๋ยวนะเราหาย speed แล้วเหรอโอเค มาอันนี้ก็น่าจะเป็นเฮ้ยเสาอะไรวะน่ะมันจะเป็นหรือว่าจะเป็นเสาที่เขาเอาไว้ เอ่อแขวนคอเอ้ยสงครามสมัยเออ มันน่าจะเป็นเสาอาถรรพ์แน่นอนเลยนะครับเราจะต้องผ่านไปได้ ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ เออ ที่เดิมเลยนะแต่เวลาใหม่ <laughs> โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะไป โดดข้ามไปนู้นเลยดีกว่านี่เป็นไงเออข้ามไปเลยนะไป อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมันฮึบ ฮึบ โดดขึ้นไปเลยนั่นแหละ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
<laughs> ในที่สุดข้าก็เจอ เจ้าจงอยู่กับข้า ข้าต้องการรักษาพวกเจ้า จงมากับข้าเถิด
โอ้ยน่ากลัวมากเลยพยาบาลเรียกเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นพยาบาลเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันอยู่ด้านขวานะ อาจื้ยอาจื้ยเออน่ากลัวฮะมีการหักคอได้ปับปับปับ เหมือนเรื่องเล่าที่เรารับฟังเลยไปเลยดีกว่ากระโดดกระโดดกระโดด นี่เป็นไง ฟึบโอเคอะไรอ่ะอะไรอ่ะยังมีตามมาอีกตามมาอีกแล้วแล้ว วู้ฮู้วู้ โอเค speed ก่อนอันดับแรกไป ไป ไป แล้วก็เลี้ยวออกไปเลย ฟึบอ๋อมันมีสองตัวมันมีสองตัวมีสองตัวเฮ้ยเราออกไปอย่างนี้เอ๊ะ เออนี่ เอ๊ะ ไป ไป อึ๊บ ฮึบ ไป ทันไม่ทัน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 ฮึบ ทันไม่ทันทันไม่ทันยา ทันแล้วโอ้ย อะ อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันลื่นเหรอเมื่อกี้คืออะไรวะ เฮ้ยอ๋อลื่นลื่นอ๋อ พอวิ่งไปก็โดดเลยฟึบ ตายเหมือนเดิมนะฮะมันไหลลื่นเหรอฮะทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยวะมันคืออะไรวะเดี๋ยว เขามันไหลเหรอปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เหรออ๋อมันเร็วมันเร็ว <laughs> ช้าไปช้าไปโดด โดดโดดโดดเรียบร้อยไป อะไรอ่ะ ให้ใช้ลูกกระสุนนะยิง เกลืออ่ะไปไปอยู่ไหนล่ะลูกกระสุนอยู่ไหนล่ะไหนล่ะปืนอยู่ไหนล่ะปืนอยู่ไหนไหนปืนไหนปืนอยู่ไหน ช่วยด้วยอ๋อช่วยด้วยอ๋อนี่ไงปืนอยู่นี่ปืนกดเลขหนึ่งปืนกดเลขหนึ่งช่วยด้วยยิงมัน ยิงกลับหลังก็ไม่ได้ด้วยโอ้ยช่วยด้วยจริง โอ้ย ต้องยิงหัวหรือเปล่า headshot headshot เปล่า headshot เปล่า headshot หรือเปล่า headshot หรือเปล่าอ๋อไม่เป็นไรนี่นะโธ่นึกว่ามันจับเรามันไม่จับเรานะฮะโอ้ยอย่างนี้ก็สบายสบาย <laughs> นี่ขนาดสบายเนี่ยโอเคไปเลยนะครับฟึบฟึบนี่มันป่าแล้วเนี่ยคุ้นๆเหมือนกันนะอ่าให้หาประตูนะครับปลดล็อกเฮ้ยอะไรนะเดี๋ยวมัน เขาหาประตูหาประตูอยู่ไหนหาประตูอยู่ไหน นี่เหรอไม่ใช่นี่เหรอไม่ใช่ เดี๋ยวเขาบอกว่าหาเกตประตูเปิดนะ เอาละฮะตอนนี้เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยแล้วแล้วก็โดด ได้แล้วตามทางตามท่อไปตามท่อไปตามท่อไปตามท่อดีกว่าพ่อไม่มา <laughs> เอาละ ไปไหนวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วอันเดิมป่าวะเนี่ย ประตูเดิมนี่นาไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยนี่ไงนี่ไง ใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันคล้ายกันเลยวะ สองทางอ่ะไม่แน่เอ้ยทางนี้แหละทางนี้แหละเข้าไปเลยเรียบร้อยโอเค โอ้โหผีมันมันมันอยู่ติดขนาดนั้นนะฮะฮึบ ฮึบฮึบฮึบ <laughs> โอเคอุ้ยหัวมันลอยมาเอ้ย นี่ถ้าเล่นตอนคืนน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยอืม อันนี้พอดีเล่นตอนเข้า <laughs> ตกใจหมดนะฮะไม่ไปอย่าไปกลัว อืม เฮ้ย เจอสาหร่ายทะเลนะ สาหร่ายป่าใช่เนาะทะเลได้ไงวะเนี่ย โอเคปึ๊บปึ๊บ ฟึบ โอ้ย วิ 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 วิวิวิรอดแล้วรอดแล้วไป เอาละ อันนี้น่าจะขึ้นไปข้างบนนะเฮ้ยมันเป็นหัวผีตานีปะวะ น่ากลัวจังเลยผีตานีแน่นอน <laughs> แสดงว่าเราขึ้นช้าไปนะ โอเค ไปแล้วฟึบ ฟึบ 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 แสดงว่าต้องเร็วมากเลยนะฟึบ โอ้รอแล้วรอแล้ว อ้าวเจอตัวที่สองอ๋อมันเดินขึ้นเดินลงโอเคเราไปรอก่อนได้ได้โอเคเข้าใจแล้วไอ้ตัวหนึ่งเดินลงเดินหนึ่งเดินขึ้นโอเค ปึ๊บ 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 เอาตะเลิด <laughs> เดี๋ยวเออ มันแค่สามขั้นเองโอเคหนึ่งสองสามแล้วก็กลับมาสี่นี่แล้วก็รอตัวน้ำลงก่อนเออนั่นไง โอ้ อ่าฟึบ ฟึบ ฟึบโอเคไป ถึงไหนละ โอ้โหมันมันเยอะจังเลยวะน่ะ เฮ้ย อะ ไป ไป เอออย่าไปยอมแพ้แม้จะร้องไห้อึบ ฮึบ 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 เอาฮึบ ไปแล้วไปแล้วฮึบฮึบฮึบ เรียบร้อย โอ้โหมาทัดจุด checkpoint สุดท้ายเลย <laughs> จริงๆเราออกไปตั้งแต่ซ้ายก่อนได้เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเราได้ speed แล้วโอเค ฟึบ ฟึบฟึบฟึบนี่เป็นไงจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้ต้องยกให้เราเป็นพี่เฮ้ยพี่เอ็มครับผมเป็นจิงโจ้ได้ฮะนี่ไปเลยมันรู้ไปรู้ซะบ้างจิงโจ้คือใครนี่เลี้ยงจิงโจ้มาแต่เด็ก โอเคอันนี้ให้ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ โอเคก็ขึ้นรถได้ไหมขับรถไป เฮ้ยเดินตรงนี้ก็ได้นี่วะ <laughs> โอ้โห นี่นี่สบายสบายไป โอเค ให้ออกไปจากตรงนี้นะไป อืม ฟื้บไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่นี่เรามาช่องใหญ่ๆดีกว่า เฮ้ยผิดผิดช่องผิดช่อง โอเค มันเหมือนมันแหลกๆเปล่าวะ หรือว่าเราคิดไปเอง โอเคอุ้ย เอาละฮะตอนนี้เรามาถึงแล้ว เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ขอให้ต่อสู้อีกแล้ว ใส่มันหันไปยิงมันเลย อ๋อเรามันอ๋อมันมีเลือดด้วยต้องฆ่ามันต้องฆ่ามัน เรียบร้อยอ่ะเราเรียบร้อย <laughs> เอาใหม่ เฮ้ย เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วมันใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย มา อืม อ้า โดดข้ามไปสองชั้นสองบล็อกเลยได้ไหม เออ โอเค ฟึบ มาจิงโจ้จิงโจ้เรียกพี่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 ไป ไป เออ จิงโจ้เรียกน้องแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรอย่าไปแคร์ ยังยังไปต่อยังไปต่อ ยังไปต่อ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 นี่ไปดูนะฮะ มันเตืออะไรวะน่ะห้องงูเหลือมเหรอ เฮ้ย ยังโหดเลยนะครับมันเคยได้ยินแต่โคตรไอ้เขี้ยมอันนี้โคตรไอ้เหลือม <laughs> โอเค อือหือไปละถึงแล้ว ลุยต่อเฮ้ยใจจะวายเฮ้ย ไปตามทาง ถึงแล้วเหรอยังยังอันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ กินได้ปะเนี่ย มีตับแล้วเฮ้ยหัวใจ แล้วก็กะโหลกนะน่าจะเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างนะ โอเคไปต่อ เฮ้ย final แล้วมา เย้ใช่ไหม ยังเหรอ โอเค ไปทางไหนวะเอาไปไม่ได้ไปไม่ได้ อืม ใครอ่ะ อ๋อคลิกได้ด้วยนะครับ
มากินซุปร้อนๆของป้าก่อน
ทำไมป้าดูเสียงเหมือนคุณยายสปีดจังเลยครับ <laughs> อ่ะเราเราเลือกได้ไหมมันมีผลกับการรอดชีวิตไหม ฮะ เฮ้ย กินได้หมดเลยเหรอก็น่าจะจบไปแล้วแหละเพราะว่าเวลามัน stop แล้วนะฮะเราก็มานั่งพักตรงนี้ให้หายเหนื่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกับด่านอื่นๆใครที่เล่นแล้วนะด่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็มาร่วมคอมเมนต์กันนะครับชอบด่านนี้ไม่ชอบด่านนี้ก็มาร่วมพูดคุยกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้น้องๆโชคดีครับ
จะไปกันแล้วโล รอยายสปีดด้วย